เฮายิงแล้วเฮายิงแล้ว เฮายิงแล้ว มันเลาะมาตามนี่เลย ยิงอยู่นี่นะ โดดเลย เดี๋ยวเฮายิงมันแล่นมาตามนี่ มันได้ซึ่งแล้วยิงเลยนะ นี่ลูกปืนถือ นี่ วะมันเลยนะมันแล่นมาแน่นี่ แหวลงใต้แหวลงใต้
ตัดตัวนี้เรียบร้อยแล้วเลย
เออ ถือแล้วเนาะ
ถึงแล้วเรียบร้อยแล้ว
ปวดมือ
โอ้จับมือเลย
จับมือ
เลือดสั่นอยู่แล้วเนาะ ไป
มันขึ้นก็ไม่ใช่นะ
เออ
ก็เห็นตาสูงคือมันเป็นพานใช่หรอก
อ๋อมัน
เห็นเห็นเห็นมาเอาเห็นนี่
มาเอาเมื่อไว้
มาเอาเมื่อไหร่นี่เรียบร้อยแล้ว
อ๋อสบายดีงานบางแรกอีพี่น้อง กับบรรยากาศครึมๆพายุเฮาจังเลย แต่ว่า ฝนก็หยุดตกประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงนั่นละ แต่ไปเลาะๆเบิ่งหมู่ โซนด่านทางเหนือนี่ก่อน โอ้ทางนั้นก็ ยังไม่ได้ไปทางเลยเยอะ ไปเลาะหา เบิ่งหมู่ตามใจนี่บ่เห็นนอนห้อยนะ กลับมือพักก่อนฝนมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวตอนแรกกันฝนมีตกพักกันไปเลาะกัน เอา นี่เราก็ไปหาการกับพานวดสองคน
โอ้
ประดังก็ฮือฮือ
ยังไงก็เราก็เดียดเลย
ฮะไปเบิ่ง
ไฟใหม่นะคนบริตายอย่างไฟใหม่เด้อ มันขึ้นก็ไม่ใช่นะ
เออ
ก็เห็นตาสูงคือมันเป็นพานใช่หรอก
อ๋อมันขึ้นกงไหม
โอ้ย
เห็นอมพี่น้องเห็น เอาออกมาวิดแคมป์กับมานเลยพี่น้อง ของแท้เลย เฮาโหบ้าน
เอาเบิ่งไกลๆนั่นแหละ
คืออะไรติดเลย มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วพี่น้อง แท็กซี่
ตบเอิกเด้อ
ให้เห็นเพิ่น ผมก็ออกคอนวิทแคมซ้ำ มึงมึงมึงบอกบอกทีมงานเด้อ บอกไอ้ร้อยมาเขาเนาะ
เออย่างมาเอาเด้อ
เออเออ บอกบอกไก่มาเขาถูก บอกไก่บอกไก่ บอกไก่ไว้แล้วนี่ยินบ่เนี่ย
เฮ้ยบอกเอกมาเอาก็ได้ กันที่งาน ยังอ่ะนะยัง
หิมาเอาไว้หิมาไว้มาไว้เนี่ยเร็ว คือมันนานตอบแต่ไว้เนี่ย เห็นเห็นเห็นมาเอาเห็นนี่
มาเอาเมื่อไว้
มาเอาเมื่อไหร่นี่เรียบร้อยแล้ว
คือลืมหนู
ถือยังถือไป
เอาออกมาแต่แคมป์กับมันแล้วพี่น้อย ได้ได้กินนางกอบไปแล้วบัดนี้ เอาเดี๋ยวเอิญทีมงานมาเอาเมื่อไหวนะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อ ออกมาก็จัดเรียบร้อยเลยจัดเลย
และของแนวแนวมันน่ะตามันอยู่ในนี่เนาะ มองมองมองบ่เข้ามาใกล้พะแนมบ่เห็นมันปิดนานปิดหลังใส่ข่อยเคย บ่เห็นเนาะส่องหาใส่ก็บ่เห็น
มันนั้นโทษคอยมียิ่ง ยิ่งก็มัน
เออพอถือแล้ว
เอาตัวนั้นยิ่ง
พังก็เสียง
เดี๋ยวปาดไก่กันเอามือ สรุปเลยนะครับคือเก้าพี่น้องฝนมาแล้ว ตอนหอดชิเลยชอบ ดีแต่ว่าอ้อแต่แคมก็ยังได้แนวกินเท่านั้นละ เออคือ กลับก่อนกลับก่อน
คือผมมายิ่งขึ้นเทิง
เอาก็มันก็อยู่เทิงอยู่มัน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 อยู่มีชูงกันเชีย
มันเป็นต้นไม้ดิ
อืม มันมีไปมันเหินใหม่แล้วนะ โอ้ยอย่างนี้มันก็แล้วซาดแล้วไปที่เลยบ่ฮอดที่เลยล่ะ
คนเจ้า ก็เป็นของแจ้งแล้ว หาหมอแล้ว ผมว่าผู้เดียวบ่แพ้
เอามาฮอดที่พักก็
คอยอยากพ่ออยู่มือหน้าหันเจ้าหามายางน้ำก้นคอยคอยอยากให้มันลายแล่นกับคืนอยู่
ฝนพัด หญ้าล่ะ นี่สิโยเขากันไปเป๊ะเลยฝนนี่เลยกันอ้อไปนี่นะเช็ดเลยแล้วนี่
บ่เบียกนะผู้ดึกผู้มันยังตก
บ่
ขอนแจง
ตูเป็นผู้เต้งบ่ตูเป็นผู้จับ
เออกะ
ไปแต่ก็ได้รับแล้วเนาะ
เอากลับมา พักผ่อนฝนตกล่ะ
เชียงดีขนาดเนาะ
พอดีซ้ำกินกาแฟนอน บ่ได้ไปต่อเลยเมื่อคืนนี้พี่น้อง ตกลิ้นย้อยย้อยย้อยทีมงานไปก็ จะน้อยกลับมาจะน้อยกลับมาอยู่
ไปกับมอนี่
ไปสองคน
ไหลหลังนี่ก็
เพิ่นก็บ่ทันคือกัน
บ่ขอยอยู่มันไก่
อยู่ไกล คนเราไปคือทุก
ทีมงานตื่นมาแล้วแหละเดี๋ยวเผา เห็นเผาเห็นเลย
กินอบ พอเป็นดบ
ไม่ได้
แม่น
ฮะ
ปืนบ่รวม
ติแต่ว่าบอนโอ้ยพอดีแล้วมันมาฮันแล้วมันเฮอเอาแต่เหล้ามาอีกคือมีเอาแต่เหล้ามาใช่ว่าแล้ว
เออมันยิงออกแล้วจ้องกินเลยเลยบัด
<laughs> เป๊ะหล่นบ่
เมื่อคืนนี่ไปมื้อนี้ลูกช่องแตกนี่ โอ้ แต่ลืมว่าถ้าคืนแก็บคนอยู่
อบเห็นนะมันนี้นะ เดี๋ยวเรา <coughs> ตำเครื่องอบก่อนพี่น้องตำเครื่องปรุงก่อน กินข้าวกินน้ำแล้วก็จังพากัน
ไปรอจ่าย
แยกย้ายกันไปเลยมื้อนี้ คิดว่า ฝนนี่ก็น่าจะมืดมือละเบิ่งอากาศ
มือมันได้มือ
มือมันลดแล้วนี่
มือมือมันมือพายุเขานี่ได้
เต็มเต็มแล้วพายุเฮาเต็มเต็มเลยละ
นี่ก็ได้อีกแล้วนะฮะ
ผู้นึงทิมผู้นึงไปหาแล้วว่ะดิ
โอ้ยนั่นแหละก็เป็น
บางละมีแต่แม่พญาทิม
หมอนั่นมันเสียดายพุ่งเอ้า
ที่มันก็ลายเนี่ยมันจะกินพุ่งได้เลย
เดี๋ยวสะอบเห็นมันนี่
อืมโอ้ยิ่งแล้วผ่านที่มันบ่
ใช้ยิง หายิงใส่หัว
เขาเก่า ประกันเช่า เกือบเขาวันพุ่นชายเขาเป็นเวรเวรบุญบ้านเขาอีกของในพานพุ่นนะ มีแต่คอยแล้วบ่ไปมื้อนะโอ้เศร้าแล้วของไกลบ้านอันไกลในเมืองโพดว่ะ
โอ้มันเขาธรรมดาอยู่แล้ว
แล้วอีบาทเขาได้ยิงนะบ่ได้ถือมีแต่บอกยิงบ่เป็นเด้
อันอยู่ในบ้านมันเขาเขาบ่ยิงใช่
ผ่านแลนเขาบ่ยิงลัดเด้
ยิงหับได้ยิงฟัน
ไปจะไปหายิงมันคันเข้าบ้านแล้วแล้วแล้ว
เขาบ่ยิงครับบัดนี้เขาถามมาซื้อจังยิงมันก็วิทย์แล้วเนาะ
อืมวิทย์
แต่ที่นี่ในพวกอันนี้เขามาในเขาเฮ็ดอันนั้นออมเด้บ่ให้มันไปไสเด้ มามันเขาใส่บางคน
แล้ว แล้วต่อเดี๋ยวนี้ให้มันให้เก็บเสียใช่ป่ะ
แต่ถ้าว่ายิ่ง
แหละง่ายไปแล้วได้มัน อันนั้นหนึ่ง
แซ่บ
ผ่านบอลนี่ก็จะเกิดความเลือใจขนาดเนาะมันบ่มาแคมป์
เหลือใจงูว่าวบ่เหลือใจเนี่ย
เออ มาเป็นหมู่เบาเดี๋ยวไปอี
มีงูเว้าไปด้วยนี่
เดี๋ยวเท่าที่ว่าเล่ไปปะหมอนั่นไปมันก็ได้ชูจักทางมา
แห้งเต็ก
นอนก็มีรับแล้ว อุ๊บใจ
เฮาก็นอนพังรหัสอยู่เพิ่นสิมายามใด สิหมุนหมุนตัวนี้มัน
เอาคิดว่าโอ้ยหมอนี่มันก็เวทำมาแล้วมันไปใช่เหรอ นอนอยู่แต่ทำมาแล้วอ่ะ
มันเท่านั้นละ
มันที่ได้ไล่เนาะ
ยิ่งบางช่วงมักหวานเนาะ ยำมาว่า มักหวานโกนๆน่ะ
เดี๋ยวมาจับยัดปืนกัน <laughs> ปืนลงแม็กนี่เอออันนั้นได้เรื่องนี้แล้ว
อันนี้มากๆนะ
เงา มันออกมาพี่มันเข้าทางวัดพุ่นบ่เนี่ยยางเข้าทางโรงเรียนเด้ มันก็ออกพุ่นเลย
นั่งแคมทางเลย
เออแล้วประตูวัดนะแมปแมป
ไปเลยเดี๋ยวนี้
ไปตะเลียวรถดิ
แสงมันนะ
อบหอกอบเห็น
เออ
เออ
จากเลยจะเอาลินโทรศัพท์
เฮ้ยมันจะไปจุว้าว
จื้อคน
โอ้ย
บักแมบแมบนะเมื่อวันใดบักแตกจากจาก
คนเคยชู้หรือว่าคนสายเลือดน่าจะไต่หรือคนนอกบ่
บักแตกจากคือตู่จอดนะ
คนนอกนั่นแล้วมันเหรอ
นะ หนังเฉลยกันชันไปเลยว่าเดี๋ยวนี้ชันชันหมู
โอ้
เออชัน
คือจะไปหัน
ชันขี้คานอี
มันแต่ละบาทบ่คือกัน
เออเนี่ยนั้น
ทางอันทางบ้านนั่นนะเขาหัน แม่ม่านถือลูกปากก็ได้ช่องพูด
เน้นพอนั้น ข้าวเย็น
คือกันนะคำไม่ชัน
อันนี้ได้
หมู่คือสิบ่อยากหยัง
เอ้า
เฮาเก็บเอา
อืมจบเลยเนาะ
เฮาว่า
อันเด่น
เราลองเบิ่งชิมเบิ่ง
เบิ้งลองเบิ้ง
นอนอยู่
มามากินข้าวนำกันบ่เด้อ
มามามา
บ่มีผ่าหยังได้เฮ้ย
มา
ผ่าเดียวนี่เด้อ
พาไป เห็นหอน
ระบบทั้งในเปื่อนคือกระจากบ่ได้
พระแกวงเห็น ใจเขารอหอน
เออมาให้มาให้เช็คเด้อ
เขาบ่เสือ
อืมมันเปื่อนแห้ง
เจ้าต้องผัดตลอดได้นี่เด้อ
เปื่อนแห้งเลยไกด์โมเตะ
อืม เจ้าเป็นแป้งเนาะ
มาหอดบอลเผาเผา
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เดี๋ยวสิพากันไปหาลัด หมูอีกคือเก่าเอาเตรียมตัวไปนี้พี่น้องเดี๋ยวเราออกหา เอาแฮวไปเชื่อไว้นำแล้วก็ ออกไปหาดักหมูเลย ลงไปพุ่นละทางหลุมบัดนี้ มื้อนี้นี่สิลงไปทางพุ่นละทางห้วยชาม ทางหุบ ด่านบุมบี้พุ่นละ <coughs> ลงไปเบิ่งหมูอยู่ทางพุ่นก่อน เจอหอยใหม่เลยพี่น้อง ใหญ่ขนาดเลย เนาะ ไปใหม่ๆเลย ทีมงานวอมาแต่ว่าบ่ได้ยิน บ่ได้ยินเสียงมัน เดี๋ยวรอทีมงานลงมาเดี๋ยวทีมงานแกะหอยเดี๋ยวสิไปลัด ที่หอยมันขึ้นมานี่ เอาไปนี่ ทีมงานกำลังลงมา ทีมงานลงมา เดี๋ยวทีมงานแกะหอย เราจะไปรับ มีหอยกินหน่อไม้ใหม่ๆเลย ก็เก็บ ในบ้านกระสอบมันอ้อมไปทางนั้นนะเพราะว่าอยู่ทางนี้มันเป็นหน้าผาเลย หน้าผามันสูงทีมงาน นำหอย เออ พี่หมูนี่ขึ้นมาพี่เลย ตามตามเลยเลย บ่ทันจะเจอไหวตลอดเลย เขายิงแล้วเขายิงแล้ว เขายิงแล้ว มันเลาะมาตามนี่เลย ยิงอยู่นี่นะ โดดเลย จะถือไม่ถือ โอ้ย โหยามันแลนเขาตรงนั้นเขาก็เลยยิงเลย เขามาดักอยู่นี่นะ นำมาก่อนนำมาก่อน นำมาเบิ่งก่อน โอ้ยเตอ นี่หอยลูกปืนถือนะ โอ้ฉันความแรงตัวกะ ย่างมาเลยๆย่างมาเลยๆตามตามหิน เดี๋ยวเอายิงมันแล่นมาตาม มันได้ซึ่งแล้วยิงเลยนะ นี่ลูกปืนถือ นี่ วะมันเลยนะมันแล่นมาแน่นี่
แต่เป็นไงแอดแลนด์คือจับพาบ่หรือว่าลงใต้
แหวลงใต้แหวลงใต้
แลนไปทางไหนแลนเป็น
แล่น แล่นลงมาฮุบแล่นลงมาฮุบ ฮุบตามห้อง
ลงตะวันออกพุ่ง
แมนลงทางตะเวนออก
คนคนตัดตัวนี้เรียบร้อยแล้วเลย
เอ ถือแล้วเนาะ
ถึงแล้วเรียบร้อยแล้ว
โกดมือ
มือนะ
โอ้จับมือเลย
จับมือ
เลือดสั่นอยู่เลยเนาะ ไปเรือทันเรือทัน
นำมาเลย จะนั่นก็
คลือคือข้าคลือคือข้าแลนนะแลนครับบ่บ่ไหว
เห็นเลยว่าได้
หมูนะ
บ่สุดสุด
ได้ที่นี่ว่าเนาะ
สุดเชียงรานบ่
ขับอันนี้ใส่
เออชุดเสียงแลนเท่านี้
สุดเชียงรานบ่บ่ก่อน
เลือดข้าเลือดเลย
น้ำโกดมันก่อนมันโตนไปทางนี้เลย นี่ให้ยิงเรื่องนี้แล้วนี่ ก่อนยังเห็นเลือดอยู่บ่ ถือ ยันถือลูกน้อยก็จักเลยลูกใหญ่ถือเสียก้อยโจกๆไปเลยเลย เห็นเลยละ โดดไปเลย
เฮ้ยในห้องนี่
เรียกมันหลม
ขึ้นมาได้
เฉยมือเลย
พี่ โดด
บนห้องนั้น
บุวิดต้องห้อง
บ้า
เตรียมรถ
เตรียมซับ
โอ้มันฉลาดเลย หลุดน้ำกันพี่น้องเอ้ย
รุ่นน้ำกันทุกคน
อ๋อเดี๋ยวเอาบนหกเลย อยู่เดินนี้แหละหมู มันขึ้นภูต้นนี้เดี๋ยวจะไปรัด จายผา ฝนตกนี่แกะห้อยเนี่ย เอาลัดตามใจหน้าผานะ ถือคักนะเลิศน้อยๆนะ เอาเถอะ โอ้เป็นทำทางเฮาครับ หมูอยู่นี่บ่ บ่อนหมูนอนเดี๋ยวนี้ก็บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย หื่นหมูเลยอยู่นี่นะ ป๊อดตุ เดี๋ยวเอาแฮวมาซื้อปลาไว้นี่ ขนาดเลยหอยมัน หอยฝานหอยหมูเลย โอ้ย เปะเบิดพี่น้องเอ้ย นำบ่ทัน ห้อยก็สิลึบแล้วนี่นะ ห้อยมันก็
ยางออกทางบ่
ฝนมันตกแห้ง
มาโลดพี่ห้อยมันอยู่พี่แล้ว
ลัดหากันเลยบ่ได้ยินว่าเสียงโวด
คอยนี้
แล้วบ่ได้ยินเสียงทีมงานบาดนี่ เสียงฝนแห้งก็เสียงโวดเป้าหากันก็ไม่ได้ยิน เลาะมือนะ ฝนตกบักแห้งลึบบ่ได้หอยมัน แล้วเราเลาะหาทีมงาน บ่เห็นยักไปทั้งเลย หลงกันเลยตอนฝนตก ว่าหากันก็ ชุดโชยไป บาดได้ยินบาดบ่ได้ยิน โอ้ย ก็เลยย่างสองลบเลยย่างหาทีมงาน ย่างตามทางเส้นนะ เมื่อยแห้ง ออกมาก่อน ทีมงานก็น่าสิถอยคือกันแหละ แต่ว่ามันย่างไปคนละทาง เว้าเอาเหี่ยวไปชื่อ เอาไปเชิงป่าพุ่นเลยเหี่ยวไปได้ชื่อเลย เชิงป่าอยู่หลุมพุ่นเลย โอ้ย ลอยขนาดมันนี่ หมดมือเลยอย่าง ตอนนี้ก็ไม่ต่ำกว่า สิบหกโมงตอน เดี๋ยวเขาตั้งมือครับ เมื่อกี้นี่โอ้ยเสียดายนะ มันอยู่ไกลด้วยนะยิง มันมาลุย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  มันไม่ได้ซึ้งเลยยิง โอ้ย ขาดสิบเป็นน้องเฮานะ แต่ว่า ทีมงานก็จักพากันมาทางเลิศแล้ว แยกกันมาเลย ถ้าเบิ่ง หรือว่าทีมงานจะไปตามต่อหรือว่าไป การเลยก็จัก แต่เฮากลับมาแคมป์ก่อนบ่ไหวนะ ตกก็แห้งฝนก็ตกบักแห้งๆตกแล้วก็แดด เกือบได้หามอีกมันก็อ้อตก ใหญ่หมู สามเสาะปลายหมู มันอยู่ไกลเลยมันระดับ สามสิบเมตรนะ ครับยังมาเฮาไปลัดมันคนน้อยเลยสองคนลัดนะ นำห้อยสองคน พอดีทีมงาน พากันไปสี่คนนะมานี่ เอ้พอโนดก็ไม่ได้ไปนำบ่ไก่ก็ไม่ได้ไป ก็เลยลัดสองคน กลับมาฮอตบอลเลยพี่น้อย เมื่อยขนาดทีมงานก็ บ่ได้พอหยังเลยวะ แล้วบ่มีคนแนวกิน โอ้มื้อนี้ สุดๆเอา จะได้หาพักผ่อนก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องขอบใจหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจและติดตามรับชมเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปละ